เหยื่อเหมือนเดิมก่อนนะครับ ฟาร์มเฮาส์ ปั้นเหยื่อหุ้ม โดนครับ นี้ มาแล้วครับปลาเริ่มมาแล้ว โอ้ยหายไปเลย ซูมไม่ทันเลย
วัดมาโชว์กล้องหน่อย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
สวยๆอยู่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Friend Fishing
เย่
วันนี้มามาทำอะไร
<laughs> ลาตะกลับครับ
น่าจะกลับ แน่ใจ
แน่แน่
แล้วต้มไม่เฝ้าอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
<laughs> ก็วันนี้มากับ ลุงจี๊ดนะครับลุงจี๊ด ลุง
สู้เซียนกายไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้วก็เซียนกายนะครับเซียนกาย
ได้นี่ครับนี่
เซียนกายสวัสดีครับ ครับ อันนี้อันนี้น้าเสกนะครับน้าเสก
ครับผมสวัสดีครับผม
อันนี้อันนี้เซียน
เสียนไม่ไม่ใช่เงียน เสียน
<laughs> ไอ้ลูกชายนี่เซียนอันนี้เซียน เซียนอยากมาหลายหลายรอบแล้วเมื่อเมื่อกี้เอ่อคลิปที่แล้วได้ไปเยอะนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วนะ
อ่าโอ้ยอุ้ยอุ้ยงัดแล้วงัดแล้ว
นี่งัดโชว์กล้องเลยไง
นี่
ใส่สวยกว่าตรง
ตัวใหญ่วะ
นานเข้าใส่สวยเลย
มาโชว์กล้องก่อน
นี่ก็ ตกกันหำแช่น้ำหำเปื่อยแน่วันนี้
สุดยอดเลย สวัสดีครับ
ดูตะกับกับหน้าผม
นี่
อะไรใหญ่กว่ากัน
อะไรใหญ่กว่ากัน เอ้ยมันดิ้นหลุดทำไงวะเนี่ย
อืมไม่เป็นไร
เดี๋ยวโทษหน้าอีกนะ
เราออกกล้องแล้วเฮ้ย
<laughs> มากับน้าหนุ่ยนะครับด้วยอีกคนนึง
เราสายอนุรักษ์
ก็วันนี้อยู่ที่ อ่าห้วยสมงหมายเดิมนะครับหมายจากคลิปที่แล้ว ก็เดี๋ยวลองนั่งตกกันเมื่อกี้นั่งตกสักพักแล้วปลามัน รอบนี้ค่อนข้างห่างนะครับก็ แต่ก็พอได้เก็บอยู่เดี๋ยวนั่งตกกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใช้เหยื่ออะไร
แมงเม่า
แมงเม่า
มาเม่า
แมงเม่าแมงเม่า
นี่
นี่แมงเม่า
ไม่มีขายนั่นต้องเก็บอย่างเดียว
นี่จะมาขายกันหน้าหมายตัวละบาทว่างั้น
สุดๆอะ
โอ้โหดชิบหายเลยแล้วพกมาตั้งเยอะเลยไม่ไม่จะไม่แบ่งกันเลยอ่ะ
นี่ นี่น่าจะเกือบห้าร้อยอ่ะ
จะขายอย่างเดียวอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปนั่งตกกันนะครับ เดี๋ยวดูอาการทุ่นกันอีกวันนี้ ถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้ว
เอาเก้าอี้ไปทางนู้นดิ
แหมไซส์ไม่เหมือนรอบที่แล้วเว้ย
ฝ่ามือรอบที่แล้ว
ไซส์เอาได้ไซส์เอาได้
ขอให้มันมาเรื่อยๆ
อืมขอให้มันกินเรื่อยๆครับ ไซส์ ไซส์สามนิ้วนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ ไม่เหมือนรอบที่แล้ว
ไปซ้ายเลย เอาวางไว้ก่อนพอคิด ของนี่แหละไม่หายไปไหน
กระเป๋าไหม กระเป๋า
เอ้ยอยู่ตกเรือ โอ๊ยโอ๊ย
นานมาตัว
มาตัว
ตัวนี้ใหญ่หน่อย ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสี่นิ้ว ไซส์นี้ถือว่าใหญ่แจ่ม
อะไรไปก่อนไหม มาไหม
กิโล สูงขึ้นไม่ทันเลย นี่ครับ ปลามันจะ บางทีมันก็หายไปเป็นพักๆนะครับ ต้องนั่งรอใจเย็นหน่อย อืม ลงครับ ไซส์ไม่ใหญ่แต่ได้เรื่อยๆ นี่ อืม อืม จมลงไปเลย
สองรู
เหยื่อเหมือนเดิมก่อนนะครับ ฟาร์มเฮาส์ ปั้นเหยื่อหุ้ม
นะ
อืม โอ้หลุดอีกอะอะไรวะ บ่อยหลุดบ่อย ผลแปดสิบเลย
อืม
อุ้ยถอน กล้องยังซูมไม่ดีเลย
ไม่โดน รูนี่หว่า
กล้องยังจับโฟกัสไม่ได้เลย นี่ตัวนี้นะครับ ใสสวยครับ สี่นิ้ว เมื่อกี้หย่อนลงไปทุ่นไอ้ กล้องยังโฟกัสไม่ได้เลย กินไอ้นี่ไปละ กินถอนขึ้นมาเลย
เออก็ไม่รู้หนูก็วางไว้นั่น พี่เสียถามนัมเบอร์
ฟาร์มเฮาส์นะครับ ปันเหยื่อหุ้ม
กับสี่สิบตูด
แห่ง
งาประมาณ
จับจีบีบหัว
นี่เรา จะไปเติมน้ำ
โอ้โห
ไปแล้วเรา
ใจร้อนไปหน่อย
งั้นไปรุ่นเลย
ถอนแล้วโอ้ ปลาอะไรเนาะทีนี้ โดนปลาอะไรกวนเนาะฮะ ก็โหกวนเลย ทิ้งคันไปเลยเนาะ
โอ้
แล้วพายเรือตาม
เอาทำไมมันแข็งอย่างหนัก
น่าจะพายทั้งวันอะ
เสียงตีอย่างนี้
พายไปพายมากลับบ้านเลย
เสียงตีอย่างนี้
อะไรคือเอาวางหน่อย
นะ
แข็งมือ
นะ
หัวต้องแข็งอยู่
ถอนแบบนี้มันต้องโดนแล้วมันต้องโดนแล้ว
ปลาผมนะปลาผม
อืม นี่ใสสวยใสสวย
ไม่อยู่แล้ววัดเอาวัดเอาเลยวะ
อ่าเป็นธรรมดา
ทำไมไม่วัดกับเขาวะ
นี่ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ โอ้ยกองเปื้อนหมด
มันไม่สุดยอดเลยนะ
ฮะ
อยู่นี่มันไม่สุดยอดเลย
ไม่สุดยอดเลยอ่ะ มันต้องสุดยอดครับน้าสิ
เล่นน้ำลึกเหมือนน้าหน่อย วัดไม่ร้องให้ฟ้อง ปรีนา
นายกินน้ำไหม
อืมน้ำอะไรน้ำเปล่ากินอยู่
นี่ไงโอ้สูตรท้ายว่ะ อยู่ต้องหยุดนี่แน่เลย
ถอนแบบนี้ถอนแบบนี้
เฮ้ยนายสุดยอดใช่ปะ
เดี๋ยวไปหาดิ
ใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
น้าบอกมันกินขนมปัง
น้าอะไร
กินฟาร์มเฮาส์จ้ะ
กินจริงๆกินไม่เหลืออะไรเลยอยู่นี่
ใครคนกิน
มันจะเอาความพอกันหรอก
นี่
โอ้ไปนู่น
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ อยากโชว์ นี่ สโลแกนอะไรนะสุดยอดครับนะ
สุดยอดครับนะ
สุดยอดครับนะ
ตับแตกแดกทุกญาติน้ำ
ไม่ได้พูดนานลืม <laughs> สุดยอดครับนะ ไม่รู้ได้เยอะได้น้อยสุดยอดไปก่อน
ไม่ก็ท่าจะกลับมาที่เก่า
ดูน้าหนุ่ยดูน้าหนุ่ยตกไปก่อนนะครับ
โอ้เขินเลยเขินกล้องเลยบัดนี้
เขินกล้องเลย
ปลาจะกินไหมเนาะ เรียกมันก่อนแป๊บนึง
เออตีน้ำเรียกหน่อย ถ้ากลับตีน้ำเข้าไว้
เดี๋ยวเจอชื่อเชื่อชื่อ
เล่นน้ำขุ่นเหมือนเดิมเลย
เละ
เหมือนเดิม
เอากลายเป็นกินมาม่าแล้วเหรอ
เก็บเอง
กินแล้วก็ทอยใหม่
อย่าแก้ไอ้ฝาแดง ฝาแดงแรงฤทธิ์
เปิดคิดไม่พอดิ
ให้นะหยิบให้
ตัวน้อยหนึ่งนี่ว่าแล้ว โอ้ลูกปลาเนี่ยลูกปลา
ไอเหยื่อ
เอามา
ไปแล้วครับทางนู้นเตรียมย้ายหมาย
เสียงกายโบกมือได้เสียงกาย
<laughs> กาย ถ้าฝั่งนู้นกินดีมารับด้วยนะ
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
เอ้ยกายพายเรือมารับ
โอเคป่ะ <laughs> กายพายเรือมารับนะ พายเองเลย นี่ไง ลงหลุมก็พอกินอยู่ ปึ๊บ ออกแล้วอืม มีสองจังหวะซะด้วยนะ อ้าย ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นนะครับ ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วแหละ แต่ว่า ขอกินข้าวก่อนนะครับ หมูปะวะเนี่ย ฮะ อะไรนะ
ไม่บวชร้อยแช่เย็นไว้
<laughs> แช่ในถังใช่ไหมใครแช่ให้
ผมนี่แหละ
เอาแช่ให้บ่ ถ้าตากแดดบูดแน่ใช่ไหม
ไม่เหลือแล้ว
<laughs> ก็วันนี้ ปลามันกินเรื่อยๆนะครับมัน มันไม่ได้ถึงกับว่าเงียบไปเลยนะครับ แล้วก็ มันก็พอได้ ได้วัดอยู่ได้เก็บอยู่ มันก็กินเรื่อยๆแล้วก็เลยไม่ได้กินข้าวสักทีนะครับ มาเมื่อเช้าก็ไม่ได้กินข้าวเหมือนกันกาแฟแก้วเดียว นี่ก็สี่โมง ปลามันก็เริ่ม เงียบๆแล้วแหละ ห่างๆ กินข้าวดีกว่า หาแรง พายเรือกลับบ้าน ปลาก็ได้ หลายตัวพอสมควรนะครับแต่ว่า ถ้าคิดเป็นน้ำหนักแล้วน่าจะไม่ ไม่เท่า คลิปที่แล้วนะครับเพราะว่า คลิปที่แล้วมันตัวใหญ่มากนะครับ คลิปที่แล้วนี่ไซส์สี่นิ้วห้านิ้วหมดเลย ไซส์สามนิ้วแบบเนี้ยหายากมาก มีแต่อย่างเงี้ยขึ้น ก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้ โอ้ยอย่างหิวอย่างหวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็เริ่มทยอยเก็บของกันนะฮะ วันนี้ก็สี่โมงกว่า เก็บของกันดีกว่า รอเรือมารับ
ปล่อยทิ้ง
โดนปล่อยทิ้ง เรือไม่อยู่นี่ ก็เดี๋ยวดูผลงานกันครับ ผลงานสำหรับวันนี้ หน่วยได้สักกี่โล
ประมาณสามโล
สามโลป่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ไปดูของผมกัน
โอ้ผมถึง
คุณพายมาถึงบ่
ตกอยู่นี่
เท่านี้ไหม
พอได้ไหม
ไม่เท่าไหร่จัด
เท่าไหร่
ยังไม่จัด ยังไม่จัดเท่าไหร่แม่
โอ้โหปลา ก็ช่างกูขาดตัวเนี่ย มันมันน้อยจังวะ
ฮะ โต๊ะตรงไหน
ข้างใน
ซอกกันนะ
ไม่สอบกูนี่
อ๋อ
ช่างขาดตัวเนี่ย
กินดีไหม
ไม่ค่อยจัด
อืมกินห่าง
กินห่างวันนี้ นี่นะครับ
มาห้าโล
ผลงาน ถึงหรอก
เออ
ถึงไหม
สี่โลกว่าห้าโลสี่โลขึ้น ได้อยู่สี่โล
ประมาณสี่โลอ่ะสี่โลได้อยู่
ขึ้นปุ๊บปับปุ๊บปับ
ไซส์สวยๆใหญ่ๆก็พอมีนะครับแต่ไซส์วันนี้ไซส์เล็กจะเยอะหน่อย
ตียังไงก็ไม่กัดนะ
ก็ กะน้ำหนักมือดูก็ประมาณ สักสี่โลนะครับ
ตัวแรกตัวเดียว แต่กับซ้ำตัว ตัวหนึ่งขาดตัวใหญ่ อืมตัวหน่อยตัวหนึ่งตัวใหญ่แล้วเอาไม่ได้
โอ้ทริปที่แล้ว
ตัวพายนี่ ตัวหนึ่งขาด
รอไปประมาณสิบโลทริปนี้แบบ หนังคนละม้วน <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีอ่อยไว้นะครับอาจจะมีอ่อยไว้แล้วก็
แล้วเรา เนี่ย อย่างห่างเลย
ว่า จะเข้ามาซ้ำอีก เพราะว่ารอบนี้มันเราไม่ได้อ่อยไว้
ไม่ว่าจะยังลำไหม
เดี๋ยวต้องลองอ่อยทิ้งไว้แล้วก็เข้ามาตกอีกทีดู
กินห่างโทษ
ป่ะก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
น้ำแล้วครับ เฮ้ยมันเรียกใครวะ
ร้อนปวดหัว ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
น้าก็ยังไม่มากันเลย นะ ก็ยังไม่มากันเลย
ยังไม่มาอีกเหรอ
เออ ผมตกผมได้เป็นสิบแล้วเนี่ย
เห็นวัดเบาวัดเบา
โอ้แม่งอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
คลื่นแรงคิบหาย
อืม
สายตาขึ้นเมาคลื่น
ถ้าไม่ใส่แว่นนี่จบเลย น้าเขาได้ห้าโล
มีบุหรี่ไหม นี่ครับ ขอสักมวนหน่อย เอานึกว่าไอ้ พวกนั้นมา
ไม่ใช่
ไปไหนกัน ไปไหมที่เหลี่ยฝั่งนั้น